สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวธาตุดินเข้าสู่ random ในหัวข้อที่ทุกคนขอมานะคะ อยู่ดีๆ แฟนเก่าก็ทักมาพร้อมแคปชั่น คิดถึงนะ หมายความว่าอย่างไรไอ้คนส่งเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรส่งผิดหรือเปล่าตั้งใจส่งมาแล้วต้องการอะไร อยากคุยหรือว่าคิดถึงหรืออยากหวนคืนหมายมันเป็นพลังงานคำว่าคิดถึงนะมันตีออกมาขยายได้เยอะเลย แต่ชาวธาตุดินเนี่ยสิงงเลยคนรับสารอย่างเราเนี่ยบางทีใจเราก็ว้าวุ่นหรือว่าคิดไปไกลเลย สงสัยจะกลับมาหรือยังไงยังไงมันคิดไปไกล random นี้จึงเกิดขึ้นค่ะ เจ้าของพลังงานนี้นะคะ ของเจ้าของคลิปนี้ก็คือชาวธาตุดินเนาะชาวธาตุดินประกอบไปด้วย3ราศีเหมือนเดิมค่ะ ราศีมังกร ราศีพฤษภราศีกันย์ลัคนามังกร ลัคนาพฤษภลัคนากันย์ฟัง random นี้เช็คพลังงานไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าเขาส่งคำว่าคิดถึงมานะ ลองมาเปิดดวงกันก่อนนะคะ ถ้าโชคชะตาและความบังเอิญดึงดูดให้คุณมาเจอพลังงาน random นี้จะผ่านไปเป็นปีเป็นเดือนใดๆก็ตาม ถ้าเจอในครั้งแรกคำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณที่ต้องการอยากรู้เสมอ ถือว่าโชคชะตานำพามานะคะ ขออนุญาตหยิบเป็นตัวแทนนะคะ ในกลุ่มของแฟนของคุณนะนึกซินึกซินึกซิคนที่ส่งคำว่าคิดถึงนั้นน่ะอยู่ในราศีอะไรเดี๋ยวเราจะขยายราศีของเขาชี้ชัดให้เป็นตัวเขามากขึ้น มันจะได้เหมือนเป็นการดูดวงส่วนตัวให้มันชัดกันไปเลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ กับพลังงาน random อยู่ดีๆ แฟนเก่าก็ทักมาพร้อมแคปชั่น คิดถึงนะ อีหยังคืออีหยังวะอะไรกันนะคะ เราไปดูกันค่ะเขาอยู่ในราศีมีนนะ ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎ นึกสิคะ ใช่เขาไหมอ่ะ ใช่ไม่ใช่ขยายด้วยนักษัตรนะคะ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวนักษัตรนะ นักษัตรชวด นักษัตรกุล นักษัตรวอก เถาะ จอ นี่คือนักษัตรของเขา ทีนี้ทุกคนก็ถามว่าตรงแค่ราศีได้ไหมได้ค่ะ เช็คพลังงาน random ฟังจนจบได้เลย หรือถ้าคุณบอกว่าตรงแค่นักษัตรได้ไหมได้ ฟังจนจบตลอดคลิปได้เลย แต่เขาคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ย ดันบังเอิญหรือโชคชะตาพามาแล้วมันเป็นของคุณจริงๆ ตรงทั้งราศีนะ และก็ตรงทั้งนักษัตรอยู่ในคนเดียวกัน มีตัวเลข1กับ0เข้ามาเกี่ยวพัน1เนี่ยบางทีนะ1กับ0หรือว่า0 1อาจจะประกบติดกันหรือแยกกันไปเลยต่างคนต่างอยู่เป็น1กับ0เลยก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเลข10ก็ได้นะคะ แล้วมีพลังงานเกี่ยวพันมีคำว่าวันอาทิตย์เข้ามา มีคำว่ามกราเข้ามา มีคำว่า ตุลาคมเข้ามาเอ๊ะเกี่ยวพันอะไรไหมวันเดือนปีเกิดเขาหรือเปล่าวันที่10ไหมเดือนเกิดเขาหรือเปล่าวันเกิดเขาหรือเปล่าหรือไอ้เลข10เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เลข1หรือเลข0ที่แยกกันออกไปมันอาจจะเป็นตัวเลขอาจจะเป็นวันบอกรักวันบอกเลิกจำนวนการคบหาจำนวนปีการเลิกการจำนวนวันการเลิกกันหรือเปล่าเลข10บางทีเลข1001หรือเลข10เนี่ยก็อาจจะเป็นพลังงาน ที่เกี่ยวกับเลขที่บ้าน4ตัวหลังทะเบียนรถนะคะเลขลงท้ายเบอร์มือถือ1001นะคะหรือมีอยู่ในนั้นนะคะเลขที่คอนโดชั้นฟอร์เสื้อกีฬาหรืออะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย0เขาแน่นอน1เอ๊ะต้องเขาแน่นอนหรือวันเกิดเขาหรือว่า0110เป็นพลังงานที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นเดือนเกิดหรือเป็นจำนวนวันจำนวนปีลองคิดดูนะเราจะไปขยายความบรรทัดที่2ค่ะทักเฉยๆหรือคิดอยากกลับไอ้คำว่าคิดถึงเนี่ยแหมมันทำให้เราวุ่นวายหัวจิตหัวใจซะเหลือเกินนะคะเราจะใช้ไพ่พลังงานชุดใหม่นะคะเพื่อได้ตอบโจทย์นะ แรนดอมนี้นะคะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะเพราะว่าเป็นภาพรวมและไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดใครมาตั้งดวงนะดังนั้นถ้าโชคชะตาหรือความบังเอิญพาคุณมาก็ลองฟังดูอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่เป็นปริศนาที่เราต้องการคำตอบก็จะได้คำตอบค่ะนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตแล้วนะคะหรือบางคนกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วก็กำลังส่งผลในอนาคตนะคะแหมบางคนก็มาฟังเป็นอยู่เป็นเพื่อนผู้ทำนายอ่ะมาฟังเพื่อความบันเทิงเริงใจมาฟังแบบอาจารย์พูดสนุกเมามันดีว่างเลยมาฟังเอ้ายินดีต้อนรับค่ะแล้วอย่าหลงเสน่ห์นะอ่ะเราไปกันเลยค่ะทักเฉยๆหรือคิดอยากจะกลับมาไอ้คำว่าคิดถึงเนี่ยน่ารำคาญใจจริงๆเลยอ่ะใบแรกว่ายังไงคะโอ้โห คุณว้าวุ่นไปนำทางไปแล้ว บางครั้งคุณก็คิดไปไกลเหมือนกันนะ คุณแอบคิดถึงเขาอยู่ใช่ไหมสารภาพบัตรเดี๋ยวนี้บัตรนาวมันเหมือนกับว่าคุณก็มีความคิดถึงเขาอยู่ในใจลึกๆเนาะหรือว่าบางครั้งคุณก็ยังรอเขาอยู่ด้วยหรือบางครั้งคุณก็ยังคิดถึงวันเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันมันมีความรู้สึกดีๆที่เป็นความผูกพันเกิดขึ้นทำให้คุณน่ะหวั่นไหวกับคำว่าคิดถึงนะค่อนข้างแรงแล้วก็รู้สึกสับสนรวมถึงการคิดไปไกลต่างๆนานาเลย วุ่นวายใจซะเหลือเกินนะคะแล้วเจตนาเนี้ยที่เขาส่งมาคือ เขามีกะ ไพ่ใบนี้ มันเหมือน คนไม่จริงใจเลยนะอ่ะทุกคนเบิ่งนะมองสิมันเหมือนกับว่าเจตนาของเขาเนี่ยที่ออกมาจากการส่งของเขามาเนี่ยไอ้คำว่าคิดถึงเนี่ย มันมีนัยยะแอบแฝงเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวพันคุณอย่าเพิ่งใจเต้นสิคุณอย่าเพิ่งตื่นเต้นนะคำพยากรณ์มีโอกาสสลับสับเปลี่ยนแต่ตัวคุณตอนนี้อย่าตื่นเต้น อย่ารู้สึกว่าเขาจะต้องมาสวีทวีวิทกับเรานะ พอดูพลังงานแล้วเหมือนมีความ มีเลสในมีเหลี่ยมมีมุม และอาจจะมารบกวนเราหรือเปล่า เหลี่ยมมุมนั้นคือ โอ้โห เขาอยาก คือยังไงดี ขออีกใบขออีกใบ โอเคชัดเจน เขากำลังมีปัญหาอาจจะเป็นเรื่องงานกับเงิน พูดตรงๆเลย บางทีเขามองว่าเขาอาจจะมารบกวนคุณก็ได้ และการรบกวนของคุณเนี่ยการรบกวนคุณก็คืออาจจะมีเรื่องที่หลายสิ่งหลายอย่างค่ะอาจจะรบกวนงานรบกวนเงินแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฟังเขาพูดคุณจะหนาวเข้าไปในกระดูกเลยหนาวเหน็บเข้าไปในกระดูกเลยเพราะอะไรเพราะว่าคุณคงไม่อยากได้ยิน เธอ นี่ตัวยกตัวอย่างนะจ๊ะ เธอ คิดถึงนะ แต่ช่วงนี้ฉันลำบากเหลือเกินอ่ะขอยืมสัก 2,000 สิไอ้อะหนาวไหมหนาวนะ ไอเราคิดไปไกลว่าแบบสงสัยจะคิดถึงเราเนาะเนี่ยพลังงานเนี่ยโอ้สงสัยจะคิดถึงเราคิดถึงเราแง่แง่สุดท้ายความมีเลสไนก็คืออยากยืมเงินอยากให้ช่วยไหว้วานเรื่องงานคุยเรื่องงานให้ฉันหน่อยได้ไหมโอ้โหมีความเห็นแก่ตัวแล้วทักคำว่าคิดถึงนะปูทางมาเพื่ออะไรนี่ไง เพื่อเดินหน้าทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการแสดงว่าเขามีเป้าหมายในการทักค่ะไม่ได้ทักมาลอยๆและถามว่าทักมาเนี่ยเพราะอารมณ์และความคิดถึงไหม4ใบมาจนถึงใบเนี้ยที่ตำแหน่งที่ผู้ทำนายชี้เนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของเขาล้วนๆมันเป็นเรื่องของเขาล้วนๆที่เขาปรารถนาว่าคุณน่ะอาจจะมีความห่วงใยหรือคุณอาจจะใจดีช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างเขาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองการเป็นตัวกลางการเป็นคนค้ำประกันการไปหรือว่ายืมเงินคุณหรืออะไรสัพเพเหระที่เขาจะไหว้วานหรือขอความช่วยเหลือคุณได้อะ แล้วเขารักและคิดถึงคุณไหมล่ะ คิดแต่เงิน มันนีหรือเปล่าคิดถึงแต่เรื่องที่ต้องการให้คุณช่วยคุณดูไพ่ในตำแหน่งที่ผู้ทำนายชี้ดู และการที่ติดต่อคำว่าคิดถึงมาเนี่ยคือเป็นเจตนาของเขาโดยตรงเลยและเขาไม่ได้มีมุมวูบวาบตื่นเต้นคิดถึงค่ำคืนที่เรากอดรัดฟัดเหวี่ยงไม่มีคิดถึงสายใยไม่มีแต่คุณดันมีนะต้องระวังหัวใจของคุณ The World ค่ะเขามองว่าโลกใบนี้ไม่มีใครช่วยเขาได้นะคุณนี่แหละช่วยได้ก็เลยโฟกัสมาที่คุณนะคะมีแต่เรื่องของอยากให้ช่วยในเรื่องของงานหรือว่า เขาทำอะไรแล้วอาจจะมีติดติดขัดขัด8ดาบค่ะเขากลัวว่าคุณไม่ช่วยเขาเหมือนกันนะเนี่ยแต่ถ้าคุณฟังกลายเป็นคุณเหมือนเขาโยนหินถามทางแล้วหินก้อนนั้นก็มาตกอยู่ที่ตัวคุณหรือมากระแทกโดนตัวคุณคุณหนาวเลยล่ะค่ะถ้าคุณไปรับรู้แล้วคุณก็อาจจะมืดแปดด้านไม่รู้จะตอบเขายังไงเพราะใจคุณไม่ได้อยากช่วยเหลือคุณอยากรู้เฉยๆว่าเขาว่ามีใจกลับมาหรือเปล่าแต่เขาดันพาอุปสรรคหรือความต้องการบางอย่างที่ให้เราเป็นผู้ช่วยเหลือเขานี่แหละช่วยเหลืออะไรสักอย่างแล้วคุณอ่ะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก บอกแล้วเขากำหินมาแล้วก็โยนใส่คุณด้วยคำว่าคิดถึงถามทางแล้วหินก้อนนั้นด้านไปกระแทกโดนตัวคุณคุณก็เจ็บเจ็บนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากช่วยเขาคุณก็รับสารไปแต่ถ้าคุณไม่อยากช่วยก็อย่าไปยุ่งและวุ่นวายทักได้อ๋อสบายดีสบายดีนะอะไรของคุณก็ว่าไปจะดีกว่าไหมอ่ะ ไปขยายเขาต่ออีกสักนิดนึงนะคะว่า เขาตอนเนี้ย เขามีปัญหาใช่ไหม มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เลยแหละ มีปัญหาเหมือนเขากำลังจะ ถ้าไม่มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะก็มีเกณฑ์นะว่าเขากำลังมีต้องการความสำเร็จบางอย่างไปให้ผู้ใหญ่ดูหรือต้องการข้ามขั้นด้วยการไต่ระดับ ความรู้ต่างๆหรือว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การโดยที่ เขาอยากให้คุณช่วยเขาอาจจะติดต่อประสานงานให้หรือพูดคุยกับคนนั้นคนนี้ที่คุณรู้จักอะไรประมาณนี้มากกว่าคือเขากำลังต้องการความช่วยเหลือแหละ เขามองว่าเขาติดต่อคุณคุณน่าจะช่วยอุ้ยเขามีมุมคิดว่าคุณช่วยด้วย ยังไม่มีความรักขึ้นมานะยังไม่มีไพ่ความรักนะขอดูหน่อย มีแต่ช่วยเรื่องงานค่ะ มีแต่ช่วยเรื่องงาน มีแต่ความคาดหวังและความต้องการของเขาเองล้วนๆไม่มีความรักขึ้นมาทั้ง15ใบใจดำมากเลย15ใบไม่มีไพ่แห่งความรักขึ้นมาคุณว่าคิดยังไง คุณคิดยังไงคุณก็เห็นอยู่หยิบมาให้เห็นเห็นเบิ่งให้เห็นกับตาเปิดให้เห็นกับตาไม่มีนั่นหมายความว่าเจตนาของเขาแอบแฝง เข้มแข็งไว้ถ้าอยากจะฟังว่าเขาพูดเขาคิดถึงอะไรอยากฟังเรื่องราวของเขาแต่ถ้ามันเกินมันทำให้เราทุกข์ก็อย่าไปรับฟังก็หยุดแค่นั้นนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดไพ่ชุดใหม่ค่ะ เขา เมื่อเขาเป็นแบบนี้แล้วคุณจะทำยังไงต่อไปเราไปเช็คความรู้สึกของคุณก่อนนะ ขอเช็คความรู้สึกของคุณที่พอได้ฟังประโยคเหล่านี้ได้แปลสารมาทั้งหมด15ใบในมุมของเขากับคำว่าคิดถึงแล้วตัวของคุณในเวลานี้เป็นอย่างไรโอ้โห เบิ่งภาพค่ะดูภาพได้เลย เอางี้ใช่ไหม มีแต่ปัญหามาให้ใช่ไหมไอ้คิดถึงอะไรเนี่ยมันคือ เขาเรียกว่ามันคือคำโกหกที่จริงแล้วต้องการอะไรใช่ไหมเนี่ยมันเป็นอารมณ์นี้เลยนี่คือตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกแบบนี้ ไปดูอารมณ์และความรู้สึกเขาค่ะ เงินอีกแล้ว งานอีกแล้วเงินผู้หลักผู้ใหญ่แสดงว่าเขามีเรื่องรบกวนคุณจริงๆนะ ยังไงก็เพื่อผลประโยชน์โดยสำคัญ แล้วตอนนี้คุณยังรู้สึกรักเขาอยู่ไหมขอถามตัวคุณหน่อยคุณก็เริ่มไม่แล้วคุณเริ่มรักตัวเองคุณเริ่มแบบว่า อยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยากรักตัวเองให้มากๆปนเปื้อตัวเองหาของดีๆให้ตัวเองกินทาครีมดีๆสวยเสมอคุณก็กลายเป็นแนวนั้นแหละนะคะแล้วคุณจะติดต่อพูดคุยกับเขาไหมคุณมีเกณฑ์ติดต่อแต่ไม่บ่อยยึดตัวเองเป็นหลักอยากคุยก็คุยไม่อยากคุยก็ไม่คุยแต่คุณจะคุยนะคะแต่ว่าไม่น่าจะบ่อยไม่บ่อยแหละไพ่สองเหรียญจะไม่เยอะนะคะถ้าคุยเรื่องเงินคุยเรื่องปัญหาคุยเรื่องของการรบกวนคุณจะหยุดเลย นี่ไงคุณหยุดทันทีเลยถ้าเอาปัญหาอุปสรรคมาให้คุณมาเกาะแกะคุณหรือว่ามาวุ่นวายในเรื่องของปัญหานู่นนี่นั่นจะให้คุณช่วยทำนู่นทำนี่เหนี่ยวรั้งการความเจริญของคุณเหนี่ยวรั้งทำให้คุณกลับไปทุกข์หรือว่ามีเจตนาที่ไม่ดีแอบแฝงดูตามภาพสิ คุณไม่สนแน่คุณก็ไม่เอาเหมือนกันแต่คุณจะคุยเพื่อให้รู้ว่าไอ้คำว่าคิดถึงเนี่ยมันจะได้ไม่คาใจมันคิดถึงอะไรกันแน่คุณอยากรู้นิสัย ใจคอหรือว่าความต้องการของเขาที่แท้จริงมากกว่านะคะและคุณจะมีความสุขไหมคุณมีความสุขคุณเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณจะคิดถึงเขาอีกไหมขอดูหน่อยนะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้ ใครมีปัญหาก็แก้กันเองใครแบกรับอะไรเอาไว้มันก็ต้องแก้ด้วยสองมือหนึ่งสมองสองมือสองขาของเขาเองคุณมองว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีภาระต่างคนต่างต้องมีชีวิตที่จะต้องดูแลนะคะถ้าถามว่าพลังงานตั้งแต่ผู้ทำนายว่าไปตั้งแต่ใบที่หนึ่งคือคุณก็โกรธเหมือนกันแหละถ้าเขามาแล้วมีเจตนาแอบแฝงที่เป็นยาพิษแบบนี้แล้วก็เป็นเรื่องราวของเขาทั้งหมดคุณก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะแล้วคุณก็จะตัดสินใจคุยน้อยด้วยนะคะถ้าคุยไม่ดีและหาเรื่องราววุ่นวายมาให้คุณอ่ะแป๊บเดียวนะคะคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณมีความสุขคุณโสดแล้วคุณรวยกว่าเดิมด้วยซ้ำเก็บเงินได้ดีกว่าเดิมเที่ยวได้มากกว่าเดิมแล้วคุณก็มองว่าถ้าเขามีปัญหาหรือมีภาระมันก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะคุณเก็บเงินมาเพื่อตัวเองไม่ใช่เก็บเงินมาเพื่อแบ่งเบาหรือว่าไปช่วย ทำให้เขาอะ คลายภาระแล้วเราอะได้อะไร มันต้องอย่างนี้สิโอ้มันโดดมันเด่นมันใจถึงนะ ใครจะอดจะอยากใครจะยากจะจนใครจะมีดีมีจนมีเลวคุณไม่สนละต่อให้เป็นแฟนเก่าคุณก็ไม่สนละ ตัวใครตัวมันเนาะไพ่ใบต่อมาค่ะ ทุกคนมีแผนการชีวิตทุกคนจะต้องจัดการชีวิตด้วยตัวของตัวเองนะคะตัวใครตัวมันค่ะแล้วยังไงต่อนี่คือสิ่งที่คุณได้ตกผลึกแล้วนี่คือยอดมงกุฎแล้วค่ะนี่คือความตั้งใจของคุณที่คุณรู้สึกว่าสุดท้ายคนเรามันก็ต้องมีชีวิตด้วยตัวเองอย่าเอาความเดือดร้อนมาให้เรานะคะและสิ่งนี้ที่คุณคิดได้ก็คือมันเหมือนกับว่าพอคุณผ่านช่วงเวลานั้นพอผ่านมาแล้วพอได้รับฟังเหตุและผลแล้วพอได้ฟังสิ่งที่เขามารบกวนคุณถึงแม้มันจะน่าเห็นใจแต่คุณมองว่ามันเป็นตัวใครตัวมันไปเป็นวิถีชีวิตของเขาทำอะไรไว้ก็ได้แบบนั้นขยันก็ได้แบบนั้นขี้เกียจก็ได้แบบนั้นนะคะถ้ารู้จักวางแผนมันก็จะผ่านมันไปได้ แล้วคุณก็ยอดมงกุฎนี้เกิดขึ้นในตำแหน่งนี้หมายความว่าคุณแกร่งมากพอที่จะเข้าใจแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขคุณผ่านอะไรมานักต่อนักแล้วคุณก็จะไม่ค่อยหวั่นไหวกับเรื่องที่ไร้สาระต่อให้คุณจะคิดถึงเขาก็ตามต่อให้คุณจะรักแฟนเก่าของคุณอยู่ก็ตามแต่ถ้าการกลับมาของเขาเต็มไปด้วยพลังงานลบที่ทำให้คุณไม่มีความสุขไพ่นี้ คุณก็ ไม่คุย และคุณก็มองว่ามันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราดีไม่ดี ความรู้สึกที่คุณรักเขาจะเป็นยังไง มันก็อาจจะมีความรักขึ้นในช่วงเวลานี้แต่สุดท้ายอุ้ย The Fool ศูนย์แล้วค่ะมันก็จะถูก reset ใหม่ มันก็จะกลายเป็นศูนย์ก็คือคุณก็จะเดินทางไปสู่เส้นทางของคุณใหม่อดีตก็คืออดีตอะไรใครทำอะไรไว้คุณก็ปล่อยผ่านแสดงว่าคุณก็จะลืมเขาได้ในไม่ช้านะคะแล้วคุณก็จะเป็นตัวของตัวเองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนเส้นทางที่คุณได้ตัดสินใจเอง อ่ะไพ่ใบต่อมาค่ะ วิบากกรรมใครก่ออะไรไว้ได้แบบนั้นคุณเชื่อแบบนี้นะคะไพ่ใบต่อมา ความสุขค่ะเป็นความสุขเป็นความสำเร็จในใจแล้วมันก็ผ่านไปแล้วคุณก็รู้สึกรักตัวเองที่มีทั้งคุณใช้เซนส์ที่ดีมีความแกร่งที่ดีมีความอ่อนหวานที่ดีคุณได้รับการชื่นชมคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณก็รักตัวเองว่าเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วเราก็ยังผ่านมาได้แล้วเราก็มีความสุขจนณเวลานี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะคุณผ่านมาเยอะแล้วคุณไม่ใจอ่อนง่ายๆหรอกแม้ว่ามันจะมีวิบากกรรมอะไรเกิดขึ้นที่เขาจะนำพามาเล่าสู่ให้คุณฟังมันน่าเห็นใจแต่คุณก็คงไม่ได้เห็นใจ เพราะคุณมองว่าตัวใครตัวมันก็ถือว่าดีค่ะชาวธาตุดินเนาะพลังงานอาจจะมีเกณฑ์สลับสับเปลี่ยนเป็นไปได้เป็นเขาเป็นเราก็ได้เนาะแต่ก็เชื่อว่ามันก็เป็นการเวลาแล้วมันก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งในชีวิตในช่วงอายุหนึ่งสุดท้ายเมื่อคุณเดินหน้าไปกับอายุที่มากขึ้น มันก็จะผ่านไปแล้วคุณจะมองย้อนกลับมาแล้วคุณจะมองว่าเออฉันโคตรเก่งเลยที่ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้และหลุดมาได้เป็นความทรงจำอย่างหนึ่งที่ชื่นชมได้กับตัวเองนะคะแต่ก็ผ่านความเจ็บปวดมา มากพอสมควรและผ่านมาได้ก็แกร่งแล้วนะคะใครรู้สึกอยากอุปถัมภ์ random นี้รู้สึกว่า random นี้ชุบชีวิตให้ชีวิตให้ power ให้พลัง ให้ energy ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจและมีตัว S ตรงกลางที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุน random นี้ให้มีพลังนะคะก็สามารถกดปุ่มนี้แล้วก็เลื่อนระดับของความพึงพอใจได้เลยนะคะสนับสนุน random สนับสนุนทุนการศึกษานะคะการทำบุญเด็กนะคะหรือว่าเราอยากจะแชร์พลังงานนี้นะคะเปิดให้กับคนทั่วไปแชร์ง่ายๆกดปุ่มแชร์แชร์ฟรีๆเป็นวิทยาทานเป็นผู้ให้และเป็นค่าครู ก็ปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกคนได้มีความรักที่สมบูรณ์แบบสมหวังนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีจ้า